กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเวลานะครับ3 ทุ่มกว่าๆนะครับ3 ทุ่ม 55 วินาที นะครับ55 นาทีนะครับ ใกล้จะ 22 นาฬิกาแล้วนะครับคือใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้เวลานะครับ เอาครับก็ต้องขออภัย FC นะครับเนื่องจาก FC รอคอยกันหลายนะครับเพราะว่าแอดวิไลมีธุระด่วนๆต้องไปร่วมงาน มุทิตาจิตทางโรงเรียนพึ่งกลับมานะครับ แล้วก็ มาในคลิปนี้นะครับ FC รอคอยกันหลาย นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ก็คือซองจากมหาชัยหรือว่าซองโชคมงคล นั่นเองนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC รอคอยกันหลายนะครับก็ต้องขออภัย นะครับมีความล่าช้าเนี่ยจักหน่อยคือแอดวิไลได้บอก FC ไปแล้วนะครับ ได้แจ้งไปแล้วก็คือ นะครับแอดวิไลนะครับได้ ลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ว่าแอดวิไลมีธุระหลายนะครับก็ต้องเล็งหาเสียงแล้วก็ มีการเลือกตั้งไปเสร็จสิ้นเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 27 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ซองโชคมงคลหรือว่าซองมหาชัยนะครับ ก็เลยต้องเล็งหาเสียงแล้วก็เลือกตั้งโค้งสุดท้ายกัน นะครับ หาเสียงโค้งสุดท้ายก็เลยบ่มีเวลาลงคลิป ซองโชคมงคล นะครับ ที่ FC รอคอยกันหลาย นะครับซองโชคมงคล หรือว่าซองจากมหาชัยนั่นเองนะครับ ครับเป็นล่างอย่างเดียว นะครับ หรือว่า ในวงเล็บนะครับซอง จากมหาชัย คุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ เป็น ซองเดียวกันนะครับซองโชคมงคลหรือว่าซองจากมหาชัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เป็นล่างอย่างเดียวเบิ่งให้ดี งวดประจำวันที่1 มีนาคม นะครับ กระดึกแน่คงจะบ่ว่ากันนะครับคุณพ่อคุณแม่คือแอดวิไลบอกนะครับติดธุระ ต้องไปร่วมงานทางโรงเรียนเพิ่นนะครับ กะว่าเป็นหยังนะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแอดวิไลลงให้เลยนะครับ ได้มาด่วนๆจะลงให้ตอนดึกๆเลยนะครับตอนนี้ ใกล้จะ4 ทุ่มหรือว่า 22 นาฬิกาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามนำเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะครับคือแอดวิไลบอกต้องขออภัย FC เป็นอย่างสูง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คงจะเข่ารูปเข่าร้อยนะครับ เพราะว่าทำภารกิจ ทุกสิ่งอย่างก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ จึงได้ก็ ติดตามกันนะครับ งวดต่อไปก็คือ16มีนาคม นะครับ16มีนาคมคงได้ลงคลิปตัวเลขแนวทางอย่างสม่ำเสมอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ สำหรับงวดนี้1มีนาคม กะต้องขออภัยเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปให้ FC ได้ติดตามกัน 100% นะครับ ก็คือเหตุผลคือแอดวิไลบอกนะครับ เอาครับ ซองโชคมงคลล่างอย่างเดียวหรือว่าซองจากมหาชัยนะครับ FC เราค่อยกันได้ นะครับเราค่อยกันหลายเลย ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ้งตัวเลขแนวทางนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของตัวเลขแนวทางที่มีความพยายามนะครับเห็นคอมเมนต์ FC รอคอยกันหลาย เพิ่นก็บ่ได้แรงน้ำใจนะครับ FC ได้ส่งมาให้แอดวิไลนะครับ ได้นำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางอีกครั้งหนึ่ง อาจจะได้กับให้โชคๆมันๆร่ำรวยนะครับสำหรับ เจ้าของซองโชค มงคลหรือว่าซองจากมหาชัยนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้โชคดีให้ร่ำให้ด้วยตลอดไปนะครับ เจ้าของหวยซองโชคมงคล หรือว่าซองจากมหาชัยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เริ่มจาก วิ่งงวดนี้ได้มานะครับล่างอย่างเดียวคือ1เม็ดเดียว นะครับได้1เด้อคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นจับคู่มาให้2คู่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอา หลักฐานการส่งตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเพราะว่าเพิ่นส่งมาทาง แชทนะครับ เดี๋ยวให้แอดวิไลได้เขียน เพิ่นจับคู่มาให้2คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่จับคู่ให้2คู่ นะครับ ก็คือนะครับคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มาให้2คู่คือ 4 1 7 1 ของแท้นะครับ FC ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ตอนนี้เวลานะครับ 22:03 น.แอดวิไลทำคลิปอยู่นี่นะครับ ถือว่าเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ช่วงดึกๆกันเลย นะครับ นี่คือหลักฐานนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นส่งมาทั้งแชทนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ซองโชคมงคลหรือว่าซองจากมหาชัยนะครับ วิ่ง 1 เม็ดเดียวล่างอย่างเดียวเบิ้งใครดี นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนเพิ่มอีก เพื่อความชัดเจน นะครับ FC เราค่อยกันหลายนะครับ นี่ครับที่หลักฐานที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ นี่ครับคือหลักฐาน ส่งมาในแชทนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตา กับ FC ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ นี่คือของจริงนะครับ แคปหน้าจอกัน 1 เม็ดเดียวนะครับ จับคู่ให้ 2 คู่คือ 4171 นะครับ เน้นๆไปเลยนะครับ เน้นๆไปเลย ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกท่าน คลิปนี้ฝากแชร์ไปหลายๆนะครับให้ FC ทางช่องเขาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน ฝากแชร์ไป เดี๋ยวทำ10เขต ทำคลิปเสร็จนะครับแอดวิไลก็จะรีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลย จะดึกแน่คงมาว่ากันนะครับจะดึกแน่คงมาว่ากัน เดี๋ยวให้สัญญากับ FC ว่า ในเมื่อทุกสิ่งอย่างมันลงรูปลงรอยแล้วก็คงจะได้ดำเนินนะครับ ลงคลิปตัวเลขแนวทาง ให้ FC ได้ติดตามอย่างสม่ำเสมอขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชค โทษหายอย่ามาพาน ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ นอนหลับฝันดี นะครับ มื้ออื่นช่วงบ่ายๆให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชค สู้ขู่สู้คน เจอกันคลิปหน้าลาตรีสวัสดิ์ครับ